ชุดไทยท่าต่างๆนานา เอ็กเอ็ก เอ็ก เอ็ก ไม่คนเลย นะคะเมย์ก็ตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็จะถ่ายเอามุมสวยๆนะคะข้างด้านหลังก็จะเป็นพระปราง วัดอรุณนะคะสวยๆ ทุกคนมาก็ต้องถ่ายตรงนี้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะ ส่วน บุคคลทั่วไปนะคะตอนนี้มีกำลังนั่งหลบอยู่ใต้ต้นไม้นะส่วนเอ็กก็ยืนอยู่ตรงนู้นนะคะนางคงจะไลฟ์สดเนาะ
ถุงกันด้วยนะสองคนนะ
สวัสดีค่ะ อาการเหมือนตอนที่เมย์ไปเกาหลีนะคะเมย์ก็จะใส่ชุดของเขาแล้วก็ดีด้าแบบนี้เลยนะคะ ชาวต่างชาติฝรั่งนะคะโอ้ยคนสวยๆทั้งนั้นเลย
Take picture, take picture.
เนาะ อันนี้ก็เป็นลานสนามหญ้าเนาะป่ะมีคนโอ้ขอให้ครึ้มสักนิดนึงนะคะเพื่อ เขาจะได้มุมสวยๆนะคะส่วนเมย์ก็หลบอยู่ตรงนี้อันนั้นสาวเอสนะคะยืนอยู่ในใต้ต้นไม้ Photo photo.